ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เช้านี้นะครับก็9โมงก็แบบไลฟ์สดก็มีคนดูเยอะนะครับ253คนขอบคุณ TikTok มากนะครับ แล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ผู้ติดตามในช่องวินต้นช็อปวินต้น TikTok นะครับก็ครบ1ล้านผู้ติดตามแล้วนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจกันนะครับ แม้กระทั่งตอนที่ผมล้มเนี่ยนะครับ ปกติผมทำคลิปเนี่ยแต่ก่อนนะ จะมีแต่คำดูถูกคำนินทานะครับ แล้วก็กระแสผมเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่พอเราล้มเนี่ยนะครับกลับมีแต่คนมาให้กำลังใจนะครับ คนแบบจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยนิสัยดีนะครับ นิสัยดีแล้วก็ไม่ซ้ำเติม ไม่ซ้ำไม่เหยียบซ้ำคนล้มเขาจะไม่ซ้ำเขาจะคอยให้กำลังใจให้โอกาสนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้โอกาสผมนะครับ ให้ผมได้มี คือให้ผมได้มีกำลังใจแบบลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะทำคลิปนะครับทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ส่งมาให้เนาะ มีคนขอมานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ ขอขึ้นกล้องเนาะ ใครขอขึ้นกล้องครับ ขึ้นได้นะครับ ผมขึ้นมาคุยกับผมได้นะครับ ผมจะเปิด แบบให้ขึ้นมาเนาะแต่ว่าขอเปิดแค่คนเดียวแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะขึ้นมาคุยกับผมนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับ พี่ชัยอนันต์ขอบคุณมากนะครับ อาบน้ำหรือยังครับยังเลยเอ้ยอาบแล้วอาบแล้วนะครับอาบแล้วอาบแล้วอาบเมื่อคืนนี้ <laughs> แต่ว่ามันเรานอน นอนไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับผมก็นอนเมื่อคืนนี้ก็นอนดึกนะครับ ผมไปเรียนนะครับอ๋อโอเคครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพี่เด้อขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่ เขาเคยอุดหนุนผมนะครับ คนนี้นะครับเขาอุดหนุนผม นะอุดหนุนสบู่ผมประจำนะครับ ขอบคุณพี่เขามากนะครับนะ จำได้ผมจำพี่ได้นะครับ เคยเจอพี่อ๋อคุณตาชายขอบคุณครับวินต้นอย่าเชื่อคนง่าย ใช่จริงผมเป็นคนเชื่อคนง่าย แล้วก็เป็นคนแบบ คือไว้ใจอะนะครับ คือผมคิดว่า ผมเป็นโลกสวยแต่ผมพูดจริงๆนะผมโลกสวยมาก แล้วก็เป็นคนที่เชื่อคนง่าย แล้วก็มองทุกคนในแง่ดีตลอด แล้วก็มองทุกคนทุกคนเป็นคนดีหมดนะครับ แต่ไม่คิดว่าเราจะเจอแบบคนแบบ คือแบบต้องเจออะไรแบบนี้นะครับ ผมน่ะ แบบคิดว่าทุกคนเป็นคนแบบเกิดมาทุกคนมีความจิตใจที่ดีทุกคนนะครับความคิดผมเป็นแบบนี้นะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบเชื่อคนง่ายนะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณคุณ กิษดาเหรอครับเนาะภาษาอังกฤษก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสู้ๆครับพี่นะครับขอบคุณมากจริงๆผมยังไม่อยากจบไลฟ์นะครับผมอยากจะไลฟ์ต่อแต่ว่าแบตเตอรี่ผมมันจะหมดแล้วนะครับมันเหลือแค่ ตอนนี้เหลือ 9% นะครับก็จะไลฟ์สดได้ไม่น่าจะไม่ถึง2นาทีหรอกนะครับเดี๋ยวแบตหมดก็ติดต่อใครไม่ได้แล้วนะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ทำแอปแดงอยู่แล้วก็อยากจะมีรายได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงมันยังไม่ถึงนะครับ แอปแดงก็ชื่อวินต้น TikTok นะครับก็ TikTok TT ก็ได้นะครับสวัสดีพี่วินต้นสวัสดีครับ FC จากตรังสวัสดีขอบคุณพี่มากนะครับ ผมก็อยากไปเที่ยวภาคใต้นะอยากไปเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ พี่นิกเนาะพี่นิกใช่ไหมครับ นิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมีสายเข้า เจ้าของแบรนด์โทรมาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยรับก็ได้แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ตามไปที่แอปแดงครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณพี่มากครับ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผมไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ครับครับ สวัสดีครับ เอาตรงๆก่อนหน้านี้ผมไม่เคยติดตามไม่เคยชอบพี่เลยแต่ตอนนี้ผม FC นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ขอบคุณได้หลายครับคือผมกับเป็นคนในนี่แหละเป็นคนที่พูดประมาณนี้แล้วก็เป็นคนแบบนี้แต่ว่าด้วยการทำคลิปของผมในตอนนั้นผมไปเสพสื่อมากเกินไปแล้วไปดูคนมากเกินไปแล้วมันทำให้แบบเราแบบออกกล้องต้องทรงพลังต้องเสียงอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็เลยแบบมีคนขอมาเนี่ยผมจะขออนุญาตกดให้พี่เขาขึ้นเนาะนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวทุกคนนะแป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิดไมค์ด้วยครับ สวัสดีครับผม
ไม่ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พูดดังหน่อยได้แต่แบตจะหมดแล้วถ้าแบตหมดก็คือ ตัดไปเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ วัฒนชัยเนาะนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เปิดกล้องได้ไหมครับสะดวกไหมครับถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเด้อ 2% จะแบตจะหมดแล้วครับขอให้พี่พูดสักนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะหมด
FC พี่วินต้นนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ FC จากไหนครับ
มหาสารคามครับ
ขอบคุณมากครับผมขับรถผ่านเรื่อยๆเด้อจังหวัดสารคามเพราะว่าเดินทางไปกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดบ่อยนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับคนดูแบบเกือบ500คนผมก็ไม่อยากจะลงไลฟ์หรอกแต่แบตมันหมดจริงๆนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับนะ ก็ผมขอจบไลฟ์พี่อีกคนนึงแล้วกันนะ พี่คนนี้อีกคนนึงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาหรือยังเอ่ย
พี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ มีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วก็มีแรงขึ้นแล้วครับแต่ก่อนไม่มีแรงเห็นกระดูกเห็นไงไหปลาร้าเลยครับ แบบ ดิ่งมากครับ
ครับ เมื่อก่อนพี่เป็นอะไรครับ
อะไรนะครับ
เมื่อก่อนพี่เป็นอะไรครับ
แต่ก่อนแหละครับ แต่ก่อนเนี่ยผมทำธุรกิจแล้วก็ทำหลายอย่างนะครับ แล้วก็โดนคล้ายๆว่าไม่โดนหรอกเป็นความ คือ เป็นความผิดของผมเองที่แบบ คือเชื่อใจคนมากเกินไปแล้วก็ทำอะไรโดยที่ไม่คิดอะไรให้รอบคอบนะครับ ก็เลยพลาดพอตัวเองพลาดขึ้นมาก็ทำให้คำพูดที่พูดเอาไว้ในคลิปวิดีโอเนี่ยมันทำให้แบบ มันมัดตัวผมไว้ทำให้ผมแบบรู้สึกเฟลแล้วก็ เสียใจมากนะครับหลายๆเรื่อง และทำให้เพื่อนเดือดร้อนทำให้แม่เดือดร้อนทำให้คนใกล้ตัวเนี่ยเดือดร้อนนะครับ แล้วผมก็แบบรับไม่ได้นะครับ ก็เลยแบบทำลายตัวเองนะครับ โดยการที่ ไม่ยอมนอนบ้านเลยครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์ทางสื่อแบบละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตอนนี้ผมร่างกายเริ่มกลับมาพร้อม แล้วก็มีแรงแล้วก็พร้อมที่จะสัมภาษณ์กับทางสื่อแล้วนะครับ ถ้าหากสื่อว่าอยากสัมภาษณ์ผมจะให้สัมภาษณ์ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
แบตจะหมดเลยนะครับแบตจะเบิดแล้ว
อ๋อได้ครับ พี่ก็ดูแลเยอะๆพี่
ขอบคุณมากครับ พี่ดูอยู่
ครับ
พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่สวนผึ้งครับ
อะไรนะครับ
อยู่จังหวัดราชบุรีตอนนี้ผมอยู่สวนผึ้ง
อ๋อ ราชบุรีเนาะโอเคครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ขึ้นมาในช่องไลฟ์ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากส่งใจให้กับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ลบครับ
พี่ลบฝากส่งกำลังใจให้พี่ลบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมน้องครับ
<laughs> เรียกพี่นั่นแหละให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติกันเนาะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ผมขอจบไลฟ์ก่อนเด้อครับบ๊ายบายครับไว้เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม
บายครับ
<laughs>